เด็กชายยากจน เดินเข้าไปในสุสานร้างทุกเย็น แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับพบหลุมศพไร้ชื่อที่มีมือโผล่ออกมาจากใต้ดิน และชายชราลึกลับที่บอกว่าเขาคือเศรษฐีพันล้าน ข้างใต้หลุมศพนั้นมีบางอย่างรอให้เขาเปิดเผย ความลับที่ไม่ควรถูกพบเจอกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่จิตใจมนุษย์ที่มืดมิดยิ่งกว่าความตาย เด็กชายชื่อกัน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าทึบ เขาไม่มีพ่อแม่ และต้องทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อแลกข้าวกิน ทุกวันหลังเลิกงาน กันจะเดินลัดเลาะไปตามทางดินแคบๆที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก และในทุกเย็น เขาจะหยุดอยู่หน้าหลุมศพเก่าๆที่ไม่มีป้ายชื่อ หลุมศพนั้นอยู่ในป่าช้านกร้าง ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงนกแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินที่ไหน กันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงชอบมานั่งตรงนั้น แต่ทุกครั้งที่นั่งเขาจะรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว วันหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งอยู่เหมือนเคย ท้องฟ้ากลับมืดลงอย่างรวดเร็ว ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน อากาศเย็นจัดผิดปกติทั้งที่ยังเป็นตอนเย็น เสียงฝีเท้าเงียบๆดังขึ้นจากด้านหลัง กันหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาเขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระซิบดังแผ่วจากในหลุม เหมือนใครกำลังเรียกชื่อเขา กัน กัน เสียงนั้นเย็นเยียบจนหัวใจแทบหยุดเต้น ทันใดนั้น มือหนึ่งยื่นออกมาจากใต้ดิน มือซีดขาวมีเล็บยาวแหลม เต็มไปด้วยดินแฉะและกลิ่นเน่าแรง กันร้องลั่น แต่เสียงของเขากลับหายไปในอากาศ จากใต้ดินร่างหนึ่งค่อยๆโผล่ขึ้นมา เป็นชายแก่ในชุดสูทเก่าๆเปื้อนดิน แววตาของเขาแน่วแน่ แต่ไม่มีประกายชีวิต ขอบใจที่มาหาฉันทุกวัน เสียงของชายคนนั้นฟังเหมือนมาจากอีกโลกหนึ่ง ฉันคือเจ้าของที่ดินแห่งนี้ เคยเป็นเศรษฐีพันล้าน กันยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ชายชราชี้ไปยังโลงที่ฝังอยู่ ข้างใต้มีบางอย่างที่ต้องให้เจ้าเห็น เขาค่อยๆกวักมือ ชวนกันให้เดินตามไปที่ขอบหลุม กลิ่นดินเปียกโชยขึ้นแรงกว่าเดิม พร้อมเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวเบื้องล่าง กันพยายามถอยหนี แต่ขาของเขากลับไม่ขยับแม้แต่น้อย มือเย็นเฉียบของชายชราจับข้อมือเขาไว้ และค่อยๆดึงเขาเข้าไปใกล้หลุมมากขึ้น ขอบหลุมยุบตัวลง เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างล่าง มันไม่ใช่โลงธรรมดา แต่เป็นบันไดหินโบราณ สลักด้วยลวดลายประหลาด เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่เขาไม่เคยเห็น แสงสลัวสลัวสีเขียวเรืองรอง ส่องขึ้นมาจากด้านล่าง ชายชรากระซิบเบาๆ ทุกสิ่งที่ฉันมียังอยู่ตรงนั้น แต่เจ้าต้องเลือกระหว่างความรวย หรือความจริง กันมองลึกลงไป เสียงในหัวเริ่มก้องและปั่นป่วน หัวใจเขาเริ่มสั่น อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนหายใจไม่ออก เขารู้ว่าก้าวต่อไป จะไม่มีวันได้ย้อนกลับมาอีก ทันใดนั้นเอง เสียงจากบันไดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงเด็กคนหนึ่ง ร้องไห้ เสียงนั้นฟังดูเหมือนตัวเขาเองในวัยเล็ก กันเบิกตากว้าง เมื่อเห็นเงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่างบันได เงานั้นกำลังจ้องมองขึ้นมาที่เขา เงานั้นไม่มีตา แต่กันกลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องเขาอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง ชายชรายังคงยิ้ม แต่มุมปากนั้นเริ่มยกสูงเกินธรรมดา เหมือนรอยยิ้มที่ถูกบังคับ มากกว่าจะเป็นรอยยิ้มจากใจ เจ้าพร้อมหรือยัง เขาถามเสียงแผ่ว แค่ก้าวลงไปหนึ่งก้าว ทุกอย่างในชีวิตเจ้าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล กันมองไปยังบันไดหิน เงานั้นยังคงยืนอยู่ มันเหมือนรออะไรบางอย่าง รอเขา เขากำหมัดแน่น พยายามรวบรวมสติกลับมา แต่ยิ่งพยายามคิดให้ชัดเจน ภาพในหัวกลับพร่าเลือน เสียงในป่าก็เงียบลงจนผิดปกติ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก ไม่มีอะไรเลย ราวกับโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว กันรู้ตัวว่าต้องตัดสินใจ ในเวลานี้ หากเขาก้าวลงไป อาจจะได้เจอกับคำตอบที่ตาหามาทั้งชีวิต แต่ถ้าเลือกจะหนี เขาอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาที่นี่อีก ชายชราขยับตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นเน่าหนักขึ้นจนแทบอาเจียน เจ้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมเจ้าถึงฝันเห็นที่นี่ซ้ำๆ ทำไมเจ้าถึงไม่มีครอบครัว เพราะความจริงนั้นมันถูกฝังไว้ที่นี่นานแล้ว กันตัวสั่น ความหนาวแทรกเข้าไปถึงกระดูก เสียงเด็กยังคงร้อง แต่เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงนั้นแหลมสูง สะท้อนก้องอยู่ในหัวเขา แล้วทันใดนั้น พื้นใต้เท้ากันก็ยุบตัวลง เขาร่วงลงไปในความมืด ลึกลงไปเรื่อยๆ อากาศรอบตัวเย็นจนชา เหมือนกำลังจมน้ำแข็ง เขาหมุนตัวไปมา ตะโกนร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างของเขาก็อยู่ในห้องใต้ดินลึกลับ กำแพงเป็นหินเก่า มีคราบเลือดแห้งกรังติดอยู่เป็นทางยาว กลางห้อง มีกรงเหล็กใบหนึ่ง และภายในกรง มีเด็กชายหน้าตาเหมือนเขาในวัย5 ขวบ นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่คนเดียว กันค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปแตะกรงนั้น เด็กชายในกรงก็เงยหน้าขึ้น และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาก้าวถอยหลังทันที ใบหน้าของเด็กชาย บิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าความเป็นมนุษย์ ดวงตาทั้งสองข้าง กลวงโบเป็นหลุมดำลึก มุมปากฉีกยาวจนถึงหู เผยให้เห็นฟันซี่แหลมซ้อนกันเป็นชั้นๆ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากปากนั้น มันไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่มันคือเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก กันยืนตัวแข็ง ร่างกายไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นด้านหลัง ชายชราปรากฏตัวในเงามืด แต่ครั้งนี้เขาไม่เหมือนเดิม ครึ่งหนึ่งของใบหน้าเริ่มละลาย เผยให้เห็นกะโหลกที่มีไอสีดำพวยพุ่งพุ่งออกมา จำได้หรือยัง เขาถามด้วยเสียงสองเสียงซ้อนกัน เจ้าคือเขา และเขาก็คือเจ้า กันเริ่มสั่นไปทั้งตัว ภาพในหัวพรั่งพรูออกมาราวกับน้ำป่าหลาก เสียงกรีดร้องของผู้หญิง เสียงไฟไหม้บ้าน เสียงทารกกำลังร้องไห้ และมือเล็กๆของเขาเอง ที่ผลักใครบางคนตกลงไปในบ่อน้ำ ภาพทั้งหมดตัดสลับกันวุ่นวาย แต่ชัดเจนทุกฉาก กันทรุดลงคุกเข่า มือกุมหัวแน่น เด็กชายในกรงยังคงจ้องเขา และพูดคำหนึ่งด้วยเสียงแผ่วเบา เราคือคำสาปที่เจ้าสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง กรงค่อยๆเปิดออก และเด็กชายคนนั้น ค่อยๆคลานออกมาช้าๆ มือเล็กๆลากพื้นทิ้งรอยเลือดตามทาง เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงหัวเราะของหลายคน เด็กผู้หญิงชายแก่ รอบตัวเขา กำแพงหินเริ่มสั่นไหว บางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากความมืดที่นอนหลับมานาน พื้นหินใต้เท้ากันเริ่มแตกร้าว รอยแยกสีดำสนิทแผ่ขยายออกอย่างรวดเร็ว อากาศรอบตัวหนาแน่น เหมือนกำลังจมอยู่ในของเหลวที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบจากทุกทิศทางดังพร้อมกัน บางประโยคเป็นภาษาที่เขาฟังไม่ออก บางประโยคเป็นเสียงของเขาเองในวัยเด็ก ช่วยด้วยผมกลัว ทำไมต้องเป็นผม ผมขอโทษ กันกรีดร้องสุดเสียง แต่มันกลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือของเด็กชาย คว้าจับข้อเท้ากันแน่น สายตานั้นไร้แวว แต่เปี่ยมด้วยความแค้นที่สะสมมานาน ความจริงไม่ได้ทำให้เจ้าหนีรอด ชายชราในเงามืดกล่าว แต่มันจะพาเจ้า กลับไปยังจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้น บรรยากาศเย็นเยือกเริ่มกลายเป็นร้อนจัด พื้นใต้เท้าเรืองแสงสีแดงฉาน กลิ่นไหม้ลอยคลุ้ง กันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะละลาย แต่สติของเขายังชัดเจนเกินไป ในวินาทีนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ใช่เสียงใดในห้องนี้ แต่เป็นเสียงของแม่เขา อบอุ่นอ่อนโยน อย่ากลัว แม่อยู่ตรงนี้ เขาหลับตา และในทันที แสงสว่างจ้าก็ปะทุขึ้นรอบตัว ร้อนแรงจนทุกอย่างรอบตัวเงียบลง พอเขาลืมตาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าโลงไม้เล็กๆ มีชื่อของเขาสลักไว้บนฝาโลง พร้อมวันเดือนปีที่เป็นอดีตนานมาแล้ว กันยื่นมือออกไปแตะโลง แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสมันได้ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง กันหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรที่ขมับ เสียงฝีเท้านั้น ช้าชัดและหนักแน่น ราวกับเจ้าของก้าวอย่างมั่นใจ เข้ามาใกล้เขาทีละก้าว เขาค่อยๆหันกลับไป มือยังค้างอยู่เหนือฝาโลงไม้ ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดสูทสะอาดเรียบหรู ใบหน้าของเขา เหมือนกันในอีก10 ปีข้างหน้า ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปากของเขา แต่สายตาคู่นั้น เต็มไปด้วยความรู้สึกหลายพันอย่างที่อธิบายไม่ได้ กันอ้าปากจะพูด แต่เสียงไม่ออก อีกคนยื่นมือออกมา ในมือนั้นถือกระดาษแผ่นหนึ่ง เขายื่นมันให้กัน ก่อนจะพูดเสียงเรียบ เจ้าคือคนเลือกเส้นทางนี้ กันรับกระดาษมา ตัวหนังสือบนแผ่นนั้นเขียนด้วยเลือดสดๆ มีเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอก เจ้าต้องตื่นก่อนที่ความจริงจะกลืนเจ้าไปตลอดกาล ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมดังกระแทกหู ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหว โลงไม้เปิดออกเองช้าๆ ควันดำทะลักออกมา เย็นจัดจนผิวของเขาแตกร้าว ภายในโลง ไม่มีศพ แต่เป็นกระจกเงา ในเงาสะท้อน กันเห็นตัวเองในวัยเด็กกำลังยืนอยู่กลางกองไฟ ร้องไห้ และมองตรงมาที่เขา ช่วยฉัน เสียงนั้นสะท้อนกลับมาในหัว อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ขาของกันเริ่มก้าวไปข้างหน้า แม้สมองจะร้องห้าม เขารู้ว่าถ้าแตะกระจกนั้น เขาอาจจะไม่มีวันได้กลับมาอีก แต่ในใจเขากลับรู้ด้วยเช่นกัน ว่าทางออกเดียวจากที่นี่ อยู่ข้างในนั้นเท่านั้น กันสูดลมหายใจลึก แผ่นอกสั่นไหวตามจังหวะหัวใจที่เต้นเร็วผิดปกติ มือของเขาค่อยๆเอื้อมไปแตะกระจก พื้นรอบตัวเย็นจัดเหมือนยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง ปลายนิ้วแตะผิวกระจก แต่มันไม่ได้แข็ง มันนุ่ม ราวกับน้ำที่หยุ่นกลับมาเป็นคลื่นเบาๆ เงาในกระจก ยิ้มให้เขา ยิ้มแบบที่ไม่มีความเศร้า ไม่มีความหวาดกลัว แต่ยิ้มด้วยความยินดี เหมือนรอเขามานาน ทันทีที่เขาเอื้อมมือทะลุกระจกเข้าไป แสงสีขาวสว่างวาบ โลกทั้งใบเปลี่ยนไปในพริบตา กันรู้สึกเหมือนลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีร่างกาย รอบตัวคือมวลแสงและเงาสลับกัน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงตะโกนโกรธเกรี้ยว วงเวียนรอบตัวเขา แล้วเขาก็ร่วงลง เหมือนถูกดึงกลับสู่บางสิ่งที่ลึกกว่าเดิม ร่างของเขากระแทกพื้นแข็ง ดินเย็นๆสัมผัสใบหน้า เขาลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองอยู่กลางสุสานอีกครั้ง แต่ทุกอย่างเงียบสงัด ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง เบื้องหน้า มีหลุมศพหนึ่งเดียว ตรงป้ายหิน เขียนชื่อเต็มของเขา พร้อมวันเสียชีวิต วันนี้ กันลุกขึ้นช้าๆ ในมือยังถือแผ่นกระดาษเดิม แต่ตอนนี้ตัวอักษรเปลี่ยนไป กลายเป็นคำสั้นๆ ถึงเวลารับผิดชอบ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เงาดำร่างสูงก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังหลุมศพ ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง แต่การรู้ทันทีว่า เวลาของเขา เพิ่งจะเริ่มนับถอยหลัง เงาดำค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ แต่ไม่เคลื่อนไหวเหมือนมนุษย์ ทุกก้าวที่มันย่างมา พื้นดินใต้เท้ากันสั่นสะเทือนเบาๆ อากาศรอบตัวหนาวจัด เหมือนลมหายใจถูกแช่แข็งในอก กันถอยหลัง แต่เบื้องหลังคือป้ายหลุมศพของตัวเอง ไม่มีทางหนี เขาจ้องเงาดำนั้น พยายามเพ่งมองหาใบหน้า หาแววตา หรือแม้แต่เงาความเป็นคน ไม่มีอะไรเลย เพียงแค่รูปร่างที่มืดมิด แผ่ไอเย็นและพลังบางอย่างที่กดทับจิตใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขาอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอก แต่เป็นเสียงของตัวเขาเอง เสียงในความคิดที่เขาเคยพยายามลืม เจ้าฆ่าเขา เจ้าผลักพวกเขาลงน้ำ กันหลับตา ภาพในหัวกลับมาชัดเจน เด็กชายตัวเล็กในบ้านไม้ เสียงทะเลาะของผู้ใหญ่ ขวดเหล้าแตกกระจาย เสียงผู้หญิงกรีดร้อง เสียงน้ำซ่าซาและเสียงเงียบ เงียบจนน่ากลัว เงาดำหยุดยืนตรงหน้าเขา เงยหน้าขึ้นช้าๆ แต่แทนที่จะเผยใบหน้า ร่างของมันกลับแยกออก เหมือนม่านหมอกที่เปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ด้านในเงาดำนั้น คือร่างของกันเองในวัยเด็ก ยืนตัวเปล่า ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยน้ำตาและคำถาม ทำไมทิ้งฉันไว้ที่นี่ เสียงนั้นไม่ดังกึกก้อง แต่มันกระแทกกลางอกเขา กันทรุดลง มือปิดหู แต่เสียงยังคงก้องชัด เจ้าหนีมานานพอแล้ว เด็กชายยื่นมือมาหาเขา บนฝ่ามือเล็กๆ นั้น มีจี้รูปหัวใจที่หักครึ่ง กันจำมันได้ทันที มันเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ ในวันสุดท้ายก่อนบ้านจะไฟไหม้ เขาสะอื้น น้ำตาไหลริน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับจี้นั้น ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นจัด แล้วทันใดนั้น เสียงทั้งหมดก็หายไป แสงสว่างสีทองพุ่งขึ้นจากพื้น โอบรอบร่างเขาและเด็กชายเอาไว้ ความอบอุ่นไหลเข้าหัวใจ เหมือนสิ่งที่ขาดหายมาทั้งชีวิต เพิ่งถูกเติมเต็มในวินาทีนี้ แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรออกไป เด็กชายก็เริ่มจางลง และค่อยๆหายไปจากสายตาเขา กันพยายามคว้ามือเล็กๆนั้นไว้ แต่กลับสัมผัสได้เพียงอากาศ ร่างของเด็กชาย ค่อยๆละลายเป็นแสงจางๆลอยขึ้นฟ้า เศษจี้ที่อยู่ในมือ รวมตัวเข้ากับอีกครึ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากหัวใจของเขา เมื่อแสงทั้งหมดจางลง กันพบว่าตัวเองยืนอยู่เพียงลำพัง ท้องฟ้าเหนือหัวเปิดกว้าง สีครามสดใสไม่มีเงามืดอีกต่อไป สุสานรอบตัวเปลี่ยนไปเช่นกัน จากป่าช้านกร้าง กลายเป็นสนามหญ้าเขียวชอุ่ม เสียงนกร้อง เสียงลมพัดผ่านเบาๆ กลิ่นดอกไม้ลอยอ่อนๆมากับสายลม กันมองไปรอบตัว หลุมศพของเขาหายไปแล้ว ไม่มีป้ายหิน ไม่มีร่องรอยของความตาย เพียงแต่ในใจ ยังคงอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เบาว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่แน่นลึกในอก เขาเดินช้าๆออกไปจากพื้นที่นั้น ทุกย่างก้าวเบาเหมือนลอยอยู่ ในระยะไกล มีเงาร่างคนกลุ่มหนึ่งยืนรออยู่ แม่ของเขา พ่อ และเด็กชายคนนั้น ยิ้มให้เขา กันยิ้มตอบ เป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตจริง ครั้งแรกที่หัวใจรู้สึกอิสระ จากความกลัว จากความผิด จากอดีตที่ฝังลึก และในวินาทีนั้นเอง เขาก็รู้ความจริงทั้งหมด ว่าบางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ความตาย แต่คือความลับ ที่เราซ่อนไว้ในใจตัวเอง กันก้าวเข้าไปใกล้เงาร่างของคนที่เขาคิดถึง แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาบนใบหน้าเขา แม่ของเขายื่นมือออกมา สัมผัสเบาๆที่แก้มของเขา อบอุ่น เหมือนตอนเด็กที่แม่เคยกอดไว้ในอ้อมแขน พ่อยืนเงียบ แต่รอยยิ้มในแววตานั้นบอกทุกอย่างที่กันต้องการจะรู้ ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีความโกรธ มีเพียงการให้อภัยที่บริสุทธิ์ เด็กชาย ตัวเขาเองในวัยเยาว์เดินเข้ามาหา สายตาคู่นั้นไม่มีน้ำตาอีกต่อไป เขายื่นมือให้กัน และกันก็จับไว้แน่น ทันใดนั้น แสงรอบตัวเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างจ้า ร่างทั้งหมดค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดิน แต่คราวนี้ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเงามืดตามหลอกหลอน มีเพียงความสงบ และความเข้าใจ ความรู้สึกของการยอมรับความจริง แม้จะเจ็บปวด แต่มันคือการปลดปล่อย ขณะที่ร่างของเขาค่อยๆละลายหายไปในแสง กันได้ยินเสียงสุดท้ายในหัวของเขาเอง เสียงของตัวเขาในอดีต กระซิบเบาๆ ว่า ขอบใจที่กลับมา ขอบใจที่ไม่ลืมฉัน แสงจางลง ท้องฟ้ากลับสู่ความเงียบสงบ และที่สุสานแห่งนั้น ไม่มีหลุมศพของเด็กชายอีกต่อไป มีเพียงต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ที่เติบโตสูงตระหง่านกลางสนามหญ้า ใต้ต้นไม้นั้น มีจี้หัวใจห้อยอยู่ที่กิ่ง แสงอาทิตย์ส่องสะท้อนบนจี้ แวววาว เหมือนยังคงมีบางสิ่ง เฝ้ามองโลกนี้อยู่เงียบๆ ในที่สุด เด็กชายคนนั้น ก็ได้พักผ่อนอย่างสงบ ในที่ที่ความลับไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป ลมอ่อนๆพัดผ่าน ใบไม้บนต้นไม้ใหญ่สั่นไหว ราวกับกำลังกระซิบคำบางอย่างเบาๆ ไม่มีเสียงใดดังขึ้น แต่ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ผู้คนที่เดินผ่านสุสานแห่งนั้น มักจะหยุดมองต้นไม้ต้นนี้เสมอ บางคนบอกว่า เมื่อยืนใกล้ จะรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ แตะหลังเบาๆ เหมือนบอกให้เดินต่อไป ไม่ต้องกลัวอดีต ไม่มีใครรู้ว่าใครปลูกต้นไม้นี้ หรือทำไมจี้รูปหัวใจถึงห้อยอยู่ตรงกิ่ง แต่เด็กๆในหมู่บ้าน มักจะมานั่งใต้ต้นไม้ พูดคุยกับมันเหมือนเพื่อนสนิท และบางครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กชายก็ดังแว่วออกมาจากเงาไม้ เบาอ่อนโยน และเต็มไปด้วยชีวิต ในค่ำคืนที่เงียบที่สุด คนเฝ้าสุสานมักเห็นเงาร่างเล็กๆ เดินไปมาระหว่างหลุม ไม่หลอกหลอน ไม่เศร้าหมอง แค่เดินเหมือนกำลังเฝ้าดู บางครั้ง เงานั้นจะหยุดที่ต้นไม้ใหญ่ เงยหน้ามองขึ้นไป และยิ้มเบาๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของผี ไม่ใช่รอยยิ้มของคนหลงทาง แต่มันคือรอยยิ้มของเด็กคนหนึ่ง ที่ได้พบบ้าน ในที่สุด ค่ำคืนหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นเหนือสุสาน แสงจันทร์ตกกระทบยอดไม้ ทำให้จี้รูปหัวใจที่ห้อยอยู่ ส่องประกายแวววาวเหมือนดวงตาเล็กๆที่เฝ้ารอใครบางคน เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เดินเข้ามาในสุสานด้วยดอกไม้ในมือ เธอไม่เคยมาที่นี่มาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เท้าเล็กๆก้าวช้าๆมาหยุดใต้ต้นไม้ เงยหน้ามองขึ้นไปบนจี้รูปหัวใจ คุณคือคนที่ช่วยเด็กชายใช่ไหมคะ เธอกระซิบเสียงเบา ไม่มีเสียงตอบ แต่สายลมที่พัดผ่านทำให้กิ่งไม้ไหวตาม จี้รูปหัวใจแกว่งไปมาเบาๆ ราวกับพยักหน้า เด็กหญิงยิ้ม แล้วค่อยๆวางดอกไม้ไว้ใต้ต้นไม้ เป็นดอกกล้วยไม้สีขาว กลีบบอบบางสะท้อนแสงจันทร์ งดงามอย่างน่าประหลาด ก่อนจากไป เธอหันกลับมามองอีกครั้ง และในเงามืดระหว่างกิ่งไม้ เธอเห็นเงาร่างเล็กๆ กำลังยืนโบกมือลา ไม่ใช่แค่เธอที่เห็น แต่แม้แต่ดวงจันทร์ก็เงียบลงชั่วขณะ เพื่อมองดูภาพนั้นเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีดอกกล้วยไม้สีขาววางอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่มีใครรู้ว่าใครเอามา แต่ทุกคนรู้ว่า มันคือเครื่องหมายของคำสัญญา สัญญาว่า แม้ความลับจะถูกฝังไว้ใต้หลุมศพ แต่ความรักจะผลิบานขึ้นใหม่เสมอใต้ต้นไม้แห่งการให้อภัย ปีผ่านไป สุสานแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่เงียบสงบ ผู้คนไม่กลัวมันอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ปกป้องและให้อภัย ต้นไม้ใหญ่ที่เคยไม่มีใครสนใจ วันนี้กลับมีเด็กๆมานั่งเล่นใต้ร่มเงา ผู้ใหญ่พาลูกหลานมาวางดอกไม้ บางคนมานั่งเงียบๆเหมือนพูดกับใครสักคนในใจ ไม่มีใครล่วงรู้ว่า ที่ตรงนั้นเคยมีเด็กชายผู้หนึ่ง ที่ต่อสู้กับอดีตอันเจ็บปวด และเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อเรียนรู้ว่า การให้อภัยตัวเอง คือก้าวแรกของการเยียวยาที่แท้จริง และในคืนพระจันทร์เต็มดวง ถ้าคุณเงี่ยหูฟังใต้ต้นไม้ใหญ่ บางทีคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ว่า ขอบคุณที่ไม่ลืมฉัน เรื่องราวของกัน ไม่ใช่แค่เรื่องผีหรือความลึกลับ แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่หลงทางในอดีต และหาทางกลับมาสู่แสงสว่าง ด้วยหัวใจที่ยังเต้นแม้จะเต็มไปด้วยบาดแผล และนั่นคือบทสุดท้าย ของเด็กชายผู้เปิดโปงความลับ ข้างหลุมศพของตัวเอง